สวัสดีครับมื้อนี้อย่างน้อยพาพี่น้องมากินของหวานพี่น้องกินแต่แนวหวานๆเนาะพี่น้องเนาะกินของหวานมันครึ้มพี่น้องครึ้มมื้อนี้ขี้ฟ้าหนาตึบพี่น้องมื้อนี้มันจะอัน อากาศพี่น้องมื้อนี้อากาศบ่ปลอดโปร่งขีดฟ้าเยอะพี่น้องอาจจะตกลงยามเว็นก็บ่จักเนาะเพราะว่า มันก็ เป็นได้พี่น้องอากาศอ่าอัน อากาศแปรปรวนเนาะพี่น้องเนาะมันบ่แน่นอนพี่น้องฝนสิตกห่ำเขาดอที่บ้านนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อบ่อย่างน้อยเฮ็ดหยังมื้อนี้ กล้วยในสวนมันสุกเยอะ เอาไปขายนำพี่น้องเฮ็ดของหวานกินนำ ทำกล้วยบวชชีเฮ็ดกล้วยบวชชีแซ่บๆมาสู่พ่อพี่น้องกินพี่น้อง มาเด้อมาเด้อไผสิมากินนำอย่างน้อยถ่าย YouTube คือเก่าพี่น้องหันออกทางนอกมันสะท้อนสะท้อนกับแสง แสงความความมืดพี่น้องแบบว่ามืดมืดมืดใสมืดแจ้งนะมันได้ มันได้เฮ็ดสีขาวพี่น้องแนมหาหยังก็บ่เห็นแต่ ทางในทูนยังบ่เห็นก้อนอิฐปานใดพี่น้องก้อนอิฐก็บ่เห็นปานใด มาเด้อมาเด้อมาเด้อผู้ใดสิมาเสียบมันอย่างน้อยมาเด้อ เฮ็ดกล้วยบวชชีกินพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้กล้วยก็เริ่มกำลังเริ่มแก่เริ่มสุกจากต้น จากเครือแล้วพี่น้อง เลยมาเฮ็ดสู่กินแซ่บๆพี่น้องเรื่องของหวานนี่อย่างน้อยมากที่สุดเด้อพี่น้องเนาะขนาดว่าเขาไม่ให้กิน ของเผ็ดของหวานจัด อย่างน้อยกินได้พี่น้องกินได้อยู่เสมอแต่กินได้มันก็ทรมานเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะแล้วก่อนอื่นขอบคุณทุกพี่น้องที่เข้ามารับชมแต่ละคลิปทุกคลิปของมูลมีพาแซ่บ Channel หรือว่าอย่างน้อยบ่ว่าทั้งช่องเพจช่อง YouTube พี่น้องเนาะให้แฮงอกแฮงใจเด้อพี่น้องเด้อจากคนบ้านนอกของนาสร้างส่งน้อยอยู่บนหน้าจอโทรศัพท์ของท่านตอนนี้กำลังลอยคอยกันทะเลอยู่พี่น้องคันพ่อพี่น้องบ่มาดึงเข้าฟังเข้าต่อก็บ่ฮอดน้ำหมู่เพิ่นง่ายพี่น้องพี่น้องรับชมคลิปก็ขอเบิ่งให้จบเด้อพี่น้องเด้ออย่าข้ามต้นชั่วโมงพี่น้องเนาะเพราะว่าต้นชั่วโมงจะเป็น เป็นเป็นชั่วโมงพี่น้องมันจะเฮาจะ มันจะบ่ผ่านพี่น้องช่วงนี้อย่างน้อยก็เฮ็ดมาสร้างมาปี กว่าๆแล้วพี่น้องยังบ่เห็นผลสำเร็จเลย ตอนแรกก็ท้ออยู่พี่น้องเพราะว่า มันใช้ ลงทุนพี่น้องการทำคลิปอาหารกินต้องลงทุนบ่แม่นว่าบ่ลงทุนพี่น้องก็หมุนเวียน หาอัน ซื้อเสบียงนำพี่น้องซื้อเสบียงแหน่ก็ของในหัวในสวนเจ้าของแหน่ปนกันไปแต่ปานก็ยังบืนเบิกบืนบากพี่น้องเนาะเพราะว่าก็สิมา เฮ็ดได้เพราะว่าคันสิท้อแล้วว่าเจ้าของได้ลงเรือแล้วพี่น้องก็ต้องสู้มันฮอดฝั่ง คันพ่อพี่น้องบ่มารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่ง ให้กด Subscribe ให้ก็บ่ฮอดหมู่เพิ่นง่ายพี่น้องคันว่าคันเห็นผลสำเร็จผ่านอย่างน้อยก็ดีใจพี่น้องแต่ยังบ่เห็นหยังเพราะอย่างน้อยอย่างน้อยเด่นทุกหม่องทุกบ่อนทุกช่องทุกส่งทุกเกพี่น้องก็บ่ผ่าน เพราะอย่างพี่น้องเพราะว่า จั่งใดล่ะ มันบอกบ่ถูกพี่น้องเพราะว่าการเฮ็ดอันนี้มันก็เสี่ยงคือกันพี่น้องถูกได้แต่วาสนาไผพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะจะ เอฟ ซี เพิ่นจะเข้ามาสิโตนสาดหรือว่าสงสารเข้ามาติดตามรับชมคลิปให้เรา ก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องจะติดตามรับเบิ่งหรือว่าจะจะเฮ็ด จั่งใดพี่น้องแต่เพื่อนๆทาง YouTube ก็เว้าสู้ต่อไปพี่น้องก็เลยมันมีกำลังใจจากจุดนั้นขึ้นมาก็มีพวกอั่นเพื่อนๆหรือพี่ๆลุงๆป้าๆเพิ่นดันช่วยพี่น้องดันมันก็ดันแบบว่า เพิ่นเข้ามาติดตามคลิปให้ก็บอกว่าอย่าท้อเด้อสู้ไปนำกันนี่ล่ะว่าซั้นก็พอได้ เฮ็ดไปพี่น้องแม้นว่าจะลงทุนหาเงินซื้อเสบียงมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็บืนพี่น้องบืนมาอยู่จุดนี้ คือสิเว้าง่ายพี่น้องอยู่จุดนี้บ่มีอิหยังเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าก็คือเราบ่ทันผ่านพี่น้องเพราะทุกอย่างเราต้องใช้งบประมาณใช้เงินซื้อสิ่งอย่างมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำพี่น้อง การไปถ่ายแบบคู่หม้องคู่แกนนำหมู่เพิ่นบ่ได้ลงทุนหยังก็โอเคอยู่พี่น้อง <laughs> เอาจ่มเดี๋ยวพี่น้องมากินนำกันนะว่า เสียงแหบพี่น้องเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลง เสียงเหม่อเสียงแหบ อืม แซ่บพี่น้องแต่อย่างน้อยมากก็ให้ กล้วยมันแซ่บพี่น้องจะมาเฮ็ด กล้วยมันแซ่บมาเฮ็ดจั่งจั่งแซ่บพี่น้อง แบบว่ากล้วยพอเพิ่นมาเฮ็ดน่ะมันฝาด บัดมันเที่ยเราก็บ่ได้ใส่น้ำตาลหลายพี่น้อง ก็สิคั้นมะพร้าวเลยพี่น้องจั่งใดอากาศหนาวแฮ่งคั้นมะพร้าวยากเด้อพี่น้องเพราะ กะทิมันจะจับกัน มะพร้าว เอาหน่วยมาขูดคั้นพี่น้องมันแซ่บกว่ากัน มาเด้อพี่น้องเด้อไผสิมาซดนำอย่างหน่อยไหม กล้วยบวชชี แซ่บทุกคำ อร่อยทุก เมนู อากาศครึ้มพี่น้องแม่นมันเป็นตาตานอนวันพี่น้อง ลมบ่ค่อยแรงพี่น้องอากาศมันนิ่ง ซดลงไปท้องยังฮ้องกกๆพี่น้องเอ้ย อืมหวานพี่น้องหอม หอมกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าพี่น้องมันจะมีอีกสายพันธุ์หนึ่ง คันใจเหลืองนี่ใจเหลืองนี่จะส้มพี่น้อง ใจธรรมดานี่จะหวานหอม แต่อย่างน้อยวันนี้ลองเอากล้วยเทพนมเฮ็ดพี่น้อง เทพนมงามพี่น้องพี่น้องเคยเห็นบ่กล้วยเทพนม นี่นี่อย่างน้อยก็ได้พันธุ์หาได้พันธุ์มาปลูกสองปีแล้วพี่น้องเบิดแต่ผู้เพิ่นอยากได้หน่อนำ มันงามหน่อมันงามพี่น้อง ขึ้นอยู่มือเราพนมใส่กันเนี่ย อีกสายพันธุ์หนึ่งอย่างหน่อยกำลังหาพี่น้องกล้วยเขากำมันจะออกมาเป็นเขากำด้วยพี่น้องเป็นดำๆ อย่างนี้คาอยู่กำลังสอกแสกหาอยู่พี่น้องจะมาปลูกมันครบวงจรอยู่ในทุ่งกลางที่นาทุ่งกลาง ทุ่งกลางนาที่รีสอร์ทมีหมดทุกอย่างพี่น้องสายพันธุ์กล้วย จะพยายามเฮ็ดมันได้คือสวนกล้วยใหญ่เขาเจ้า แต่กล้วยทุกอย่างอย่างน้อยก็ถ่ายออกทั้งเดียวพี่น้องบ่ค่อยได้ถ่ายออกทั้ง YouTube พี่น้องเพราะว่ามันมันเป็น คลิปสั้น YouTube จะเป็นคลิปยาวพี่น้อง อืม แซ่บ มากินของหวานพี่น้องกินเข้าไปแบบมันจะกัดลำไส้ กัดกระเพาะ มันก็เฮ็ดให้เก็บปวดทรมานพี่น้อง แต่อยาก อืม กะทิมันพี่น้องขณะอากาศมันเย็นน้ำมันมันจับขอบถ้วยเลย แซ่บพี่น้องกลมกล่อมด้วยกะทิสดจากต้น มะพร้าวก็เอามาจากต้นเจ้าของพี่น้อง บ่ต้องไปซื้อกะทิกล่องเขาเจ้า กะทิกล่องบ่แซ่บเพราะว่ามันบ่แม่นมะพร้าวพี่น้องแซ่บอย่างน้อยเบิ่งกะทิกล่อง มันนอนก้นขุ่นรั่วๆคือกันกับแป้งพี่น้อง เขาใส่สาร สู่เราคั้นมะพร้าวจากต้นขูดๆๆตอนมามาขูดๆๆพี่น้อง สะอาดปลอดภัยอีก โอ้แซ่บพี่น้อง หวาน หอม หอมกล้วยพี่น้อง มันด้วยมะพร้าวสดจากต้น ปื๊ดพี่น้องหวานจับใจได้ เอาเวลามื้อนี้อย่างน้อยพาพี่น้องมากินกล้วยบวชชีพี่น้องเนาะเพราะว่ากล้วยในสวนมันสุกพี่น้องเพราะว่ากล้วยในสวนที่ปลูกนำบ่อนำบ่อสาหรือว่าคูสาพี่น้อง มีหมดเข้ามานี่พี่น้องของกินพี่น้องของกินหมุนเวียนไปเรื่อยๆพี่น้องที่กลางทุ่งนารีสอร์ทนี่มีไปเรื่อยๆเพราะว่าพวกผักนางอังหญ้าพี่น้องพวกกล้วยพวก หมากเสียบพวกมะมังกรพี่น้อง มีทุกอย่าง พวกบักนาว มีหมดพี่น้องอยู่ในนี้เปรียบว่ามันจะมีแบบว่าปลูกกระจอกกระแจพี่น้องแต่เรางอกไปหยังเรามีกินหมดทุกอย่างนะพี่น้องอยู่ในในสวนครบวงจรเลย เฮ็ดอันเดินตามรอย รัชกาลที่เก้าพี่น้องเฮ็ด ปลอดสารพิษ เดินตามรอยพ่อ มีไปเฮ็ดเป็นแบบว่าพอเพียงพี่น้อง บ่ต้องไปเดือดร้อนอิหยัง ขออยู่ดีมีแรงนะพี่น้องเงินทองคำแก้วบ่มีใช้ก็สร้างไว้ <laughs> อันว่าอย่างน้อยไม่จมมาลุ้นนะพี่น้องเนาะที่พี่น้องอย่ารำคาญบางที เอฟ ซี เพิ่นเออจะเว้าอิหยังว่าซั่นเนาะก็เว้าแบบว่าภาษาอีสานบ้านเราให้ฟังพี่น้องเนาะเพราะว่าอยู่ นำทุ่งไร่ทุ่งนามันก็เป็นบรรยากาศอีกชิลๆหนึ่งพี่น้องเนาะวิวอีกจั่งหนึ่งบ่คืออยู่ในเมืองหลวงมีหลวงมีแต่รถกับควันพิษเพียงเนาะอยู่ในทุ่งไร่ทุ่งนาบริสุทธิ์พี่น้อง อ่ะคลิปนี้ขอพ่อแม่น้องฝากไว้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่ง Subscribe ให้นำอันว่าคลิปหน้าจึงมาพบกันใหม่จะเป็นเมนูหยังเมนูนี้จะได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนขอพ่อพี่น้องสุขภาพแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บอย่ามาเบียดเบียนนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนสวัสดีครับ